อย่างที่มีแถลงออกมาแล้วนะครับว่าทางภาครัฐเนี่ยจะแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยจะมีการอธิบายถึงการสมัครด้วยบัตรประชาชนของเราด้วยนั่นเองนะครับผ่านระบบการสแกนบัตรสแกนใบหน้าต่างๆนะครับแต่มันมีวิธีสมัครอีกช่องทางหนึ่งที่ง่ายมากๆนะครับนั่นก็คือสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยบัญชีไทย ID นั่นเองนะครับง่ายมากๆไม่ต้องสแกนอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายถึง2วิธีนี้ด้วยกันนะครับวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยบัญชีไทย ID ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐได้ใน Google Play Store นะครับและถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่เคยสมัครใช้งานแอปพลิเคชันไทย ID เนี่ยเดี๋ยวนายตึงหนืดจะทิ้งลิงก์วิธีสมัครไว้ใต้คลิปนี้นี่เองนะครับเอาละครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราก็เริ่มเข้าใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐเลยครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับทางตัวแอปเนี่ยจะขออนุญาตเข้าถึงนะครับให้เรากดอนุญาตได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดอนุญาตแล้วนะครับเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีปุ่มสมัครหรือว่าปุ่มเข้าสู่ระบบสีเขียวๆใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีหลายช่องทางเลยนะครับนายตึงหนืดขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากสมัครด้วยบัตรประชาชนของเราเนี่ยขั้นตอนมันก็ไม่ยากเลยครับพอเรากดเข้าไปปุ่มสมัครด้วยบัตรประชาชนเนี่ยมันก็จะไปที่หน้ายอมรับนะครับเราก็ทำการยอมรับเงื่อนไขนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการสแกนหน้าบัตรประชาชนหลังบัตรประชาชนนะครับต่อด้วยการกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวตามบัตรของเราเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะจบด้วยการสแกนใบหน้าของเรานั่นเองนะครับหลังจากทำตามกระบวนการทั้งหมดแล้วนะครับมันจะจบด้วยการตั้งชื่อบัญชีแล้วก็รหัสผ่านเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับแต่เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นสำหรับคลิปนี้ครับเราจะสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยไทย ID นะครับเราก็กดเข้าไปที่ปุ่มสมัครทางรัฐด้วยไทย ID นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะอยู่ที่ข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวนะครับตรงนี้ให้เราอ่านทำความเข้าใจนะครับหลังจากนั้นให้เรามาติ๊กถูกยอมรับที่ช่องสี่เหลี่ยมบริเวณมุมซ้ายล่างนั่นเองนะครับกดติ๊กเข้าไปได้เลย หลังจากติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดที่ปุ่มยอมรับได้เลยครับ จากนั้นนะครับมันก็จะลิงก์มาที่แอปไทย ID ของเรานะครับให้เราใส่รหัสผ่านแอปไทย ID ของเราได้เลย หลังจากยืนยันรหัสผ่านแล้วนะครับเราก็จะอยู่ที่หน้ายืนยันตัวตนนะครับจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มยอมรับครับ พอกดที่ปุ่มยอมรับแล้วนะครับทางตัวแอปเนี่ยจะให้เรายืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นทางระบบเนี่ยจะทำการซิงค์ให้เราแบบอัตโนมัติเลยครับ แล้วมันจะเด้งมาที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ มาอยู่ที่หน้าตั้งรหัส PIN code นั่นเองนะครับ รหัส PIN code ตรงนี้เข้าใจง่ายๆก็คือรหัสการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองนะครับ โดยมีให้เราตั้งด้วยกัน 6 ตัวเลขนั่นเอง เราก็กดตกลงได้เลย จากนั้นให้เราตั้งรหัส 6 หลักนะครับ ตามที่เราต้องการ ตามที่เราจำได้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับให้เรายืนยันรหัสที่เราตั้งเมื่อสักครู่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาเขาจะถามเราว่าเปิดการใช้งานยืนยันเข้าใช้งานด้วยการสแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้าหรือไม่นะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากสะดวกเนี่ยก็สามารถกดที่ปุ่มใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้งานเหมือนกันครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับทางตัวมือถือจะทำการสแกนใบหน้าของเรานะครับ พอสแกนเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดที่ปุ่มดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลยครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนายตึงหนืดลงชื่อเข้าใช้แอปพลิเคชันทางรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าวิธีการสมัครผ่านทางแอป Thai iD เนี่ยมันสะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาสแกนใบหน้าสแกนบัตรบางคนสแกนไม่ผ่านนะครับ มันเสียเวลาใช่ไหมครับ ใครที่เคยใช้แอป Thai iD อยู่แล้วเนี่ยให้มันสมัครผ่านแอป Thai iD เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้นายตึงหนืดหวังว่าเพื่อนๆจะได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเหมือนกันทุกคนเลยนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ